ตัวนี้ก็จะเป็นแหนบ ยี่สิบ มิลนะครับ ที่เราเจาะรูสะดือใหม่ เพื่อจะเอาไปใส่กับนาวาร่ารุ่นเก่านะครับ ลูกค้าจากร้อยเอ็ดสั่งเข้ามานะครับ เราก็ทำการดัดแปลงแล้วก็เจาะให้แหนบก็จะใช้กับตัวของ All New โฟร์ นะครับ ซึ่งแหนบจะยาว ตัวนาวาร่ารุ่นเก่านะครับแหนบเขาจะยาวนะ เราทำการเจาะรูสะดือใหม่ เจาะรูหนารูนี้หรือรูนี้
รูนี้จอใหม่
เจาะนี้ อันนี้เราเจาะใหม่นะครับ ก็สามารถที่จะเอาแหนบ All New โฟร์ เอาไปใส่ได้นะครับทำการเจาะรูสะดือใหม่แค่นั้นเองนะครับ ก็แปลงใส่ได้ครับ ประมาณนี้ส่งร้อยเอ็ดครับนะฮะก็ขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะได้แหนบนะครับแหนบเป็นแหนบของรถอะไรก็แล้วแต่เราก็สามารถแปลงใส่ได้นะครับ ซึ่งแหนบนาวาร่ารุ่นเก่าไม่มีตรงรุ่นนะครับ เราก็แปลงเอาของรุ่นที่ยาวเท่ากันนะครับ อ่าถ้ายาวไม่เท่ากันก็มีการตัดเจาะรูใหม่ให้ หรือว่าพูดง่ายๆว่าเราดัดแปลงให้ แต่ว่าของนาวาร่ารุ่นเก่าเขายาวเท่ากับตัว All New โฟร์ นะครับ ซึ่งจะมีผิดเพี้ยนกันนิดหน่อยตรงด้านปลายนะครับ ก็ไม่เยอะนะ สักไม่กี่มิลเองนะครับ ทั้งหัวทั้งท้ายเราก็ คาดคะเนให้อาจจะมีเหลื่อมล้ำนิดหน่อยก็คือตรงปลายนะครับ แต่ก็ไม่มีผลอะไรครับ ก็ใช้ได้ตามปกติก็สามารถที่ซื้อและเอาไปติดตั้งได้เองได้เลยนะครับ เราทำการจัดส่งให้อ่ะเช้านี้นี่ก็เป็นลูกยางรองแหนบนะครับหนึ่งกล่องนะครับ ลูกยางรองแหนบพร้อมก้อนเหล็กหนุนหนุนแหนบนะฮะก็ไป สมุทรสงครามนะครับ แล้วก็ชุดนี้จะเป็นแผงเบรกมือนะครับ แผงเบรกมือนี่ไปจังหวัดตากนะครับ เบรกมือเพลาลอยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ใช้รถเพลาลอยแล้วไม่มีเบรกมือก็สามารถที่จะ สั่งซื้อเบรกมือเพลาลอยเอาไปติดตั้งได้นะครับ เบรกมือเพลาลอยหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ อืม ใส่สายเบรกมือเข้ามานะครับ แล้วก็ดึงอยู่ตรงนี้นะฮะเวลาดึงเบรกมือปุ๊บมันก็จะไปกาง ผ้าเบรกออกทั้งสองข้างทำให้สามารถที่จะหยุดรถหรือจอดรถได้ชั่วคราวนะครับ นี่ก็คือเบรกมือเพลาลอยนะฮะ โอเค เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะ ติดตั้งเบรกมือเพลาลอยก็ติดต่อมาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์แจ้งอยู่ในคลิปนะครับเพลาลอยของเราถ้าไม่มีเบรกมือนะครับ เราก็สามารถที่จะ ติดตั้งได้นะครับ ใส่ให้มีเบรกมือได้ ต่อทะเบียนจดทะเบียนตรวจสภาพรถไม่ผ่านเมื่อเนื่องจากไม่มีเบรกมือก็ลองทักทายมาได้นะครับ เบรกมือก็เป็นสิ่งที่สำคัญและก็จำเป็นนะฮะ โอเค เราอยู่กันที่อู่ปริชาติเพลาลอยครับ